ครับวันนี้ก็มา ไหว้ร้านนะครับ เจ้าที่เจ้าทาง ผู้ปกปักรักษา คุ้มครองลูกหลานอยู่ทางนี้นะครับ ให้เพิ่นได้มา กินมาดื่มนะครับ แล้วก็ได้มาเบิ่งแยงปกปักรักษาคุ้มครองลูกหลาน ทางศูนย์จำหน่าย น้ำสาหร่ายแดงครับอำเภอขุขันธ์นะครับ ซึ่งดูแลอยู่ทาง น้องโบนะครับ เจ้าของร้าน ดูแลอยู่ทางนี้ครับ ปกปักรักษาเบิ่งแยงลูกหลานค้าขายง่ายมือ เจริญรุ่งเรืองร่ำร่ำรวย ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ
ไม่ได้เอาธูปเล็กๆจุดด้วยเนาะ มีอยู่ในนั้น เอาหวยเอาหวยมันจะมีอะไร ไม่ใช่อะไรได้จะเอาหวย เห็นไหม เอ๊ะนี่
ร่วม สนับสนุนโดยช่องบุญมาทีวีนะครับ เราให้ไก่โตครับ
ต้อง
ผลหมากผลไม้เก้าอย่าง
จุดอันนี้เหรอ
นะ10 อย่างพุ่นละนะครับ
เออจุดนึกว่าจุดข้างล่าง
โดยทั้งคุณปูชาตินะครับวันนี้มา ให้เกียรติมา จุด อัน ธูปมงคลครับอันนี้ นะครับมาอุดหนุนกันได้ครับอยู่ติดกับร้าน ปูเป้สักคิ้วครับ ยืดวอลุ่ม เจ้าของร้านครับอยู่นี่ครับเป็นยังไงครับ ค้าขายง่ายมือปีนี้ครับ
หมานอยู่
มันๆอยู่เนาะครับ
เรื่อยๆ
เรื่อยๆนะครับ ให้ มันๆเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปครับ โดยคุณปูชาติครับ ให้เกียรติจุดธูปมงคลนะครับ เบิ่งตัวเลขว่าสิออกตัวใดนะครับ
ไป โอ้
นอกจากจะมา ไหว้ร้านแล้วนะครับ
เติมน้ำมันให้ด้วยนะ
ก็ยัง ได้ ไหว้ เจ้าที่เจ้าทาง นะครับ ศาลพระภูมิเจ้าที่นะครับมื้อนี้ อยากจะมาอุดหนุนนะครับสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ครับก็มาที่ ศูนย์จำหน่ายได้นะครับที่ แยกธนาคารธกส.ครับนี่ธนาคารธกส.อยู่ด้านหลังนะครับตรงไฟแดงธนาคารธกส.อำเภอขุขันธ์ครับ ก็มาสั่งซื้อผลิตภัณฑ์จากทีมงาน บุญมาทีวีนะครับบ่าวบุญมาพันดวงได้นะครับ ครับ จังใดก็ให้ลูกหลาน อยู่เย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรืองเด้อเจ้าที่เจ้าทาง ปกปักรักษาคุ้มครอง ให้เฮงๆมันๆสิได้มาไหว้มา ทุกๆปีนะครับทุกๆปี ลานจอดรถกว้างขวางครับอยู่นี่ครับ มีหลายอย่างหลายแนว
เอาอะไรบ้างอะ เจ๊ มีแต่หวานมันแบบธรรมดาไม่รู้นี่ หวานมัน หวานมันมะนาวอะไร พ่อเอากาแฟ หวานมัน
เอาก็ได้ครับ
พี่แอดหวานมัน
ชอบอะไรที่มันมัน
กาแฟหวานมัน น้ำ
ให้ผู้ชาติ
ตาเย็นตาเขียว กูเอากาแฟดำเดี๋ยวเช้าเอากาแฟดำไม่ใส่น้ำตาล
ด้านใน ผลิตภัณฑ์ก็ เรียกได้ว่า พร้อมให้บริการครับ โดยเฉพาะตัวใหม่นะครับสินค้านี่ครับ มิกฟอสนะครับ โดยท่านประธาน ดร.บุญมาพันดวงครับ นำมาให้พี่น้องเกษตรกรได้ใส่กัน นะดูแล เรื่องราวของพืชนะครับ ต้องมิกฟอสมิกฟอสพี่น้อง ย้อนแสงจักหน่อยนะครับ เอา ขอบคุณนะครับสำหรับ ทุกๆท่านที่มาอุปการะคุณนะครับ ทางร้านก็จะมีระบุราคาไว้เรียบร้อยนะพี่น้องครับ สบู่เยื่อไผ่ชิงหลิงครับ หรือว่าจะเป็น สูตรระงับกลิ่นกาย นะครับยาสีฟันแอสตาแซนนะครับ ผลิตภัณฑ์มากมายหลากหลายครับ V1 Herb กาแฟ B Strong ครับ M2 รวมไปถึงเลอฟ้า นะครับ BI Star นะครับสามารถติดต่อสอบถามกันได้ครับ ทีมงานพร้อมบริการจัดส่งให้ฮอดบ้านฮอดเฮือนนะครับ ขอบคุณหลายๆกันแล้วกันทุกการติดตามรับชมครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ